ธรรมะสวัสดีกันด้วยนะฮะท่านผู้ชม นี้อยู่กับผมรายการ Kosin Pim channel วันนี้ก็จะมาแจกสุ่มแจก intro นะ หลังจากที่ผมได้โพสต์คลิปลงไปว่าแจก intro นะ ก็มีคนเม้นต์มามากมายดูดิ ยอดวิวสามร้อยสี่สิบหกก็ไม่ได้เยอะมากเลย แต่คอมเมนต์แม่งโคตรเยอะเลย นะ โอเค โอเค มา เออ กติกานะ ตามที่บอกไปคือกดติดตามนะ แล้วก็กดแชร์คลิปผมนะครับ ก็จะสุ่มคือจะสุ่ม ถ้าสมมุติได้คำว่าแชร์และ หรือว่าแชร์และ แล้วก็ลงกลุ่มอะไรนี้ จะไม่ได้นะครับ ต้องสุ่มให้ได้คำว่า hashtag เค บี เอส สาม ดี นะ จี จี มาเราคอมเมนต์กันดูดีกว่า สี่ร้อยคอมเมนต์ โอเค ไม่ต้องรีรอ pick up ผู้ winner ทำหมดแล้ว อันนี้ก็มีได้นะ โอเค ไม่รู้จินะ ใครอะ ต้องดูก่อนนะครับว่ากดติดตาม channel ผมหรือเปล่านะ ถ้าไม่กดติดตามก็ไม่ได้นะ โอเคนะฮะ เขาไม่ได้กดติดตาม channel ผมนะฮะ เสียใจไปด้วยนะฮะ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไป นะ คนต่อไป เออ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่เม้นกู โอเค คนนี้ใครเอ่ยนะ จะเป็นผู้โชคดีท่านแรกหรือไม่ ไม่เห็นกดติดตามใครเลยอะ หรือว่าเขาอาจจะกด อ้าว ผมขอยังไม่แน่นอนก่อนนะฮะ อืม เมื่อไหร่จะเจอ ไอ้ไก่นะ นี่อีกคนนึงครับ ใครเอ่ย ดูซิกดติดตามผมหรือยัง กดติดตามเรายังวะ โอเค นี่ โอเค โอเค ได้ ได้ นี่เป็นท่านแรกนะฮะ ที่จะได้ intro สาม ดี ไปนะฮะ ท่านนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะ ก็ โอเค ใครอะ ดูก่อนนะ ฮะ เนี่ยมันไม่มีให้ดูนะ sorry ด้วยนะ งั้นผมก็จะให้สิทธิ์เขาคนนี้กับอีกคนหนึ่งนะครับ ว่าใครจะได้นะ คืออะไรอ่ะ โอเค ก็วันนี้ก็ เออ แต่เพื่อสมมุติเขาสองคนนั้นไม่มารายงานสิทธิ์นะ ผมก็จะจับไอ้คนที่ไม่มี channel ไม่มีเนื้อหานะ โอเค ก็จะจับเผื่อไว้นะครับ ตัวสำรองนะ ก็ โอ้ย มาหาก่อนแป๊บ เอ่อ เออ ดูซิ ตัวสำรองของเรา แต่ผมว่าถ้าเขาไม่ อืม นะ เจริญพรมาก ทำไมแต่ละคนมันมาเมนไม่มีเนื้อหาฟ้า แล้วมันเอาไปใช้ได้หรือมือไรเออ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปข่าวดีนะฮะ สำหรับคนที่ติดตาม channel Kosin Pim นะฮะ จี จี เอ้ย คนนี้ใครอ่ะ ดูก่อนว่าติดตามเราหรือเปล่า ดูดิมีปะรู้สึกว่าจะ โอเค มี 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 โอเคครับ นะ นะ ก็ถ้าคนแรกที่ผมสุ่ม คือคนที่ไม่มีชื่อ แล้วเขา ไอเนี่ย ไม่มาเมนใต้คลิปนี้ว่ากดจริงหรือเปล่า ก็แอดเฟซผมมาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะตัดสิทธิ์ไปคือคนนี้ก็จะได้ไปนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมไปดูคลิปข่าวดีของผมนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยนะฮะ เพราะวันนี้ไม่อยู่ในห้องตัวเองนะฮะ โอเค บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ จีจี